หลบรถหลบรถมา เนี่ย สวัสดีครับ เจอกันในวันทำงานอีกแล้ว นานๆเราเที่ยวทีนะครับทริปนี้ก็ ปิดร้านหนีลูกค้า เที่ยวนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ช่วงนี้เราเปิดร้าน ขายอาหารมาได้สักระยะหนึ่งแล้วสัก 3-4 เดือนแล้ว เรากำลังจะเดินทางไปที่เพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นแคมปิ้งไปแบบ ง่ายๆสบายๆนะ ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับก็กำลังเดินทางไป รับพี่ติ๊กกับพี่ยุทธ เพชรบุรีที่เราจะไปนี้ก็คืออำเภอแก่งกระจานนะครับแต่ว่าเป็นที่แคมปิ้งของเอกชนนะ
ชื่อว่า Big Leaf ติดแม่น้ำเพชรบุรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานที่จะเป็นยังไง
และนี่นะครับก็คือสัมภาระของเรานะครับอยู่ด้านหลังโน้นเลย เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า สองคนนั้นขึ้นรถมาจะมีสัมภาระอะไรมากมายแค่ไหนเห็นขู่ไว้ว่าประมาณ 5-6 กระเป๋าได้นะครับ
ไม่ต้องไปวุ่นวายกับรถติดๆข้างล่าง
สอยแค่มากเจอพ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่มแล้วเจอพ่อหนุ่ม ผมยาว โอเค
ตรงไปได้ป่ะ
ตรงไปเหรอ ตรง
ผ่านไอ้มอไซค์ไปได้ไหม
ผ่านมอไซค์ไป
ฮะ
ของแม่งเยอะเกียดถือว่า
ได้ขึ้นไหมพี่
ไม่แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูจะจัดให้ใหม่ อ่ะพี่บัส
เออไม่ต้องหรอก
มัน อีกเยอะไหมอ่ะ
แค่นี้เองหมดแล้ว
นี่คือองค์กรอพยพของเรา
เฮ้ยหล่อขึ้นนี่เนี่ยบ้านเนี่ย
ครับ
เออว่ะ
ไปพี่ปรี
ฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้ใส่ได้หมดด้วยเหรอ เอาแล้วส้มอ๋อ
อันนี้ก็คือ
สมาชิก
ที่เรามารับนะครับ
ครับ
พี่ติ๊กพี่ยุทธ
นัดพี่เขา
ครับผมเป็นคนที่ให้มารับล่ะครับ
เป็นไง
ไม่ใช่ นั่นน่ะเฮ้ยอย่าเหยียบมันนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ตัว ตัวเล็ก
เขาว่าอยู่ตัวอะไรตัวอะไร
ตัวใหญ่
ไม่แต่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ตัวอะไรตัวอะไรพี่เห็นไกลๆอ่ะ
โอ้ย เด็กๆมันเหยียบ
ดำๆแล้วอะไรวะอะไรวะ
เส้นทางนี้ก็คือหนองยาป้องนะ
เถียงนาเถียงทำไม
อำเภอแก่งกระจาน
ชอบข้างทางที่เป็นต้นตาลเนี่ย
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เส้นนี้เคยมา
ขึ้นเขาน้อย
นี่เห็นรถไฟไหมนะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทเพชรบุรี 4007
เนี่ยเหรอ นี่แหละ ใช่ปะ
เออนี่แหละ
เนี่ยรถ
โอ้ขอโทษไม่ได้ซื้อนี่
เลี้ยวขวาเข้าสู่โยธาธิการ
ขวา
ขวานี่เปล่า
ใช่ใช่
เสาวรสโฮมสเตย์
ขับต่อไปบนโยธาธิการอีก2 กิโลเมตร
โอ้โห ไปสวน
เฮ้ยใกล้
อีก 500 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
อะไร 400 เมตรถึงไปอีก500 เมตรอยู่ใช่
เอ้ยมันหนูเลี้ยวถูกไหมอ่ะถูกดิเนี่ยทางเลี้ยวหนูตรงนู้น โอเค
ป้ายมันก็บอกทางนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย
ป้ายนั่นน่ะ
แม่มะนาว
มะนาว
อะไรเนี่ย
ใช่สวนมะนาว
เฮ้ยมีลูกด้วย
พันนะนี่ป่ะตาฮิติป่ะ
เออที่บอกว่าพันธุ์ไทฮิติ มันต่างจากพันธุ์อื่นมันไม่มีเม็ดใช่ไหม
ใช่ไม่มีเม็ด
จะออกแบบโลโก้เป็นใบไม้แล้วมีเต็นท์
โอ้ปีกวิเวกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยดี ชอบ
นี่ถึงแล้ว
คุณมาถึงแล้ว
เออรู้แล้ว
เฮ้ยมีบ่อน้ำด้วยเว้ย
เอ้ยแม่น้ำไหม
แม่น้ำยังไงเห็นไหม
มันจะติดกับแม่น้ำเพชร
มันมีแม่น้ำเพชรบุรี
นี่ไงก็แม่น้ำอยู่มองเห็นอยู่
ไปทางไหนวะ
นั่นไงรถบ้านนั่นน่ะ
เออตรงนั้น ตรงเนี้ยแหละ
อืม
ออฟฟิศ
เข้ามา โอเคเข้ามา
ตอนนี้เราก็มาถึง Big Leaf Camp ค่ะ Campsite camping
ลมแรงอ่ะ
ใช่ลมแรงมาก
อากาศกำลังดีนะสบายสบาย
เป็นการขับรถมาไกลครั้งแรกของเราเลยนะ
อืม
แล้วก็เข้ามาเนี่ย ตรงนั้นเป็นแม่น้ำเพชรบุรีมาดูกัน นี่ตรงนี้ไหมพี่ ตรงนี้ไหม
ตอนนี้ก็มาเลือก
ใส่ปลั๊กไฟด้วย
ที่ที่จะ
เออ
ตั้งเต็นท์กางเต็นท์ของเรานะครับ
นี่ค่ะ ใช่
โอ้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมน้ำนะครับที่นี่เขาจะมีให้เลือก
โอ้ใกล้ไปด้วย
เป็นแบบ สนามหญ้าวิวภูเขา เป็นลานโล่งๆนะแล้วก็
ไหนดีพี่แม่น้ำเพชรบุรี เราจะได้ทั้งวิวภูเขาก็เลือกเอานะมันมีทั้งวิวภูเขาแล้วก็วิวแม่น้ำ แล้วก็มีทั้งแบบเป็นลานหญ้าลานหินนะคะ ก็คนละ250 บาทต่อคนต่อคืน
แล้วก็มีเขามีเต็นท์มีอะไรให้เช่ามั้งไหม
มีเต็นท์ให้เช่า มีเตาให้เช่า มีแก๊ส มีหมูกระทะก็มีค่ะ แล้วก็มีสายไฟให้เช่านะ สายไฟยาวอ่ะ
อืม
เราอาจจะต้องเช่าเขาเพราะเราไม่ได้เอาสายไฟมา
อืม
เอาสายมา เออแล้วก็มี
ก็ 4 ทุ่มงดเสียง
ใช่4 ทุ่มงด
เครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรทั้งหลาย
เครื่องเสียง เรานั่งคุยกันได้แต่อย่าเป็นเครื่องเสียงเนาะ
ไม่รู้ว่า
โอ้ เด็กเข็นของที่นี่หล่อๆทั้งนั้นเลยเนาะดูแข็งแรง นี่ตีนเตะด้วย <laughs> จอดค่ะพี่ไม่ต้องเข็นลงไปนะคะขอร้อง <laughs> ลงข้างล่างเลยค่ะ
ลงข้างล่างเลยใช่ไหมพี่ครับ
ลงข้างล่างเลยค่ะ คนไทย
ของโคตรเยอะเลยพี่
คนไทยค่ะ
ไม่รู้มาจะขออะไรกันมานักกันหนา
<laughs> เอา
บ้าชอบไม่มีอยู่แล้วแม่
ชอบแม่งไม่มีอยู่ไงวะ
เดี๋ยวร้องคุยอีกแล้ว
มึงรู้ไหมกูเหนื่อยแล้วเว้ย
เฮ้ยหล่อจังเลยอะเด็กยกของที่เนี่ย โอ้ยโอ้ยทรงผมใหม่ทรงผมใหม่ทรงผมใหม่นี่ทำคอตรงๆไม่ได้ด้วย <laughs>
ไปลงไปได้เปล่า
ได้ครับพี่
ค่อยเดิน
เดี๋ยวผมเสียศูนย์
ได้ครับพี่ได้ครับ
ตอนนี้เต็นท์ของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
นี่ก็คือ บ้านสองหลังของเรานะครับเสร็จเรียบร้อย
บ้านทรายทอง
ครับครบเอ้ย ปรับอันนี้ก่อน
มีเมนูอะไรบ้างครับ
ส้มตำปลาร้า
แคมปิ้งของเราวันนี้
แล้วก็มีเมนูหมูย่างหมูกระทะ
หมูนั่งได้ไหมอันนี้
น่ามีแค่นี้ค่ะมีขนมจีนมาด้วยกินกับส้มตำ มะละกอหนึ่งลูกน่าจะพอสำหรับ4 คน
อันนี้ก็คือครัวของเรานะครับ
แหละ
บ้านๆเลย
โอ้โหมุมได้เลยนะพี่นะ
โอเคเลย
มีลมเอื่อยๆเขาบอกว่ากลางคืนก็ 19-20 องศาอยู่
อืม
กำลังดี
ตอนนี้แม่ครัวกำลัง ทำส้มตำ
มือใหม่หัดตั้งแคมป์ ก็มาแบบทุลักทุเล
มือหม่งมือใหม่อะไรเราระดับตำนานแล้ว
เออ แม่บ้านนั่งตรงนี้นะ
ก็พูดไป
เราระดับ มืออาชีพแล้ว
อ่ะมือใหม่ กินของดิบไปแล้วกันพี่
เออ
<laughs> พี่ติ๊กมีอะไรไหม อ่ะ
ขายอะไรจ้า
ส้มตำแม่เอ้ย
ส้มตำอะไรอ่ะ
ส้มตำปลาร้าค่ะ เครื่องมีแค่นี้ค่ะ
ปูอะมีไหม
ไม่มีค่ะปูไปจับเอาในแม่น้ำค่ะ เราตำส้มตำ หน้าแม่น้ำริมแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ บรรยากาศดีมากนะที่เนี่ย ถ้าทางวันหยุดนี่คนจะเยอะลูกค้าจะเยอะ
ใช่ใช่
แล้วก็เขาก็บริการดีด้วยนะนี่เราเช่าพัดลมมา50 บาทปลั๊กก็มีแบบ เขาเรียกอะไรอะ มีเป็นระยะระยะเลยนะไม่ได้แบบว่าห่างๆอะไรเงี้ย
อืม อืม เตาแก๊สก็มีให้เช่า
เตาแก๊สก็มีให้เช่าแต่ว่าแก๊สอะแก๊สกระป๋องอะเราต้องซื้อเลยเขาขายกระป๋องละ60 บาทถ้าใช้ไม่หมดเราก็ถอดกลับ เนี่ยเขาก็จะมีชุดเตาแก๊สแบบนี้100มีกระทะให้เราด้วย อย่างเงี้ยมีกระทะเงี้ย ก็แบบเป็นอย่างเงี้ยก็โอเคนะ
อืม
พัดลมก็50 บาท ที่นอนใครไม่มีก็100พารา บอก น้ำปลาเราจะยังไม่ใส่นะคะ โอเค เราจะใส่นี่เลยค่ะเพราะว่าเราจะไม่กินเปรี้ยวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่แบบนี้นะคะมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวมากมันจะอร่อยนัวๆเราก็กดมันลงไปค่ะ ตอนนี้ ยวกนะคะใช้คำว่ายวกนะคะ ขั้นตอนใส่มะละกอแล้วค่ะ
แม่ค้ามาเองครับ
ปูปลาร้าปลาปลาร้าหนึ่งครกนะ
ปลาอย่างเดียวค่ะไม่มีพลู
ปลาปลารู้
ถ้าอยากจะได้พลูต้องไปงมในแม่น้ำนะคะ
เฮ้ยมีพลูมีพลู โอ้เป็นตาแซ่บ
ติ๊กติ๊กมันต้องแซ่บๆนะมันถึงจะอร่อย
โอ้โห
เฮ้ยอร่อย อร่อย
ถามจริง
แซ่บแซ่บ
ได้
ไม่ต้องใส่มะกอกก็
มันมีนี่ขนมจีนอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินกับหมูย่างด้วยไงมันจะได้ไม่เลี่ยน
เราต้อง คิดว่า
โอ้สี
ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆ
ที่ชิมน่าเกลียดน่าเกลียดเลยเอาออกอากาศเด้อ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ของดีๆทั้งนั้น
โอ้ย บอกนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วแหละทำเองทำเองเถอะเชฟไก่เรา สุดขนาดนี้
เดี๋ยวเราสู้ไปด้วยกัน มีอะไรที่
น้ำหนักมันประมาณ130 โล120 โล จะให้มันลงไป
มันแรงไปไหมพี่
ตอนขึ้นเรือเราก็ดึงมัน
ช่วงหน้ามรสุมหน่อยเขาก็จะ เหมือนกับมารับจ้างอ่ะเป็นเรือตกปลา ก็ไปอย่างนั้นแล้วเหมือนกับว่าเบ็ดของคนหนึ่งอ่ะ
ใกล้ๆถ่าย เออ
วัดจะเข้าเราก็กิน
แต่บาสหล่อ
เนี่ยเช้าเช้าโพสวันนี้มันพระโอ้ย วันนี้มันพระแต่กินมาเชิญ
ไม่เอา
วันที่วันพระ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว
เชฟไก่
ไม่
หมอนัด26 อาจจะเอา
โคตรเก่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเขาทำ artwork เองเขาทำอะไรเอง
โอ้สุดยอดแล้วคนเนี้ย
พอพี่เห็น
เห็นเรา
เนี่ย
โอ้โหพี่
กราฟิกไม่ได้กินเงินเขาหรอก
สงสารอ่ะพี่
สวยใครสวย
แต่ก่อนเขาทำไม่ได้เลย
เชฟไก่
มีพี่เนี่ยมีบุญอยู่คนเดียวได้กินเงินเขาอยู่
งานใคร
ทำ intro ไง
เชฟไก่
อ๋อ
เขาถ่ายรูปเองทำกราฟิก
สวยสวย
เขามีอุปกรณ์
เองทำ artwork เอง
สวยสวย
ครบทุกอย่าง
เก่งอ่ะคือสุดอ่ะบอกเลย
เก่งเก่ง เป็นคนใฝ่รู้
ใช่ใช่
ใช่
เรียนรู้ไวนะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนมีอะไรแล้วคุยกันเราก็แนะนำนิดๆหน่อยๆอะเราก็ทำตาม
อืม
step เราไปไปมาเขาล้ำหน้าไปเราเยอะแล้วเราต้องไปขอความรู้เขา
เออ เขาล้ำแล้ว
อืมโคตรเก่งอ่ะโคตรสุด
น้ำหนักมันประมาณ130 โล120 โลอะ จะให้มันลงไป
โอ๊ย มันแรงไปไหมอะพี่
ตอนขึ้นเรือเราก็ดึงมัน
คลิปนี้ได้ยิน แล้วมันมีเสียงผู้ชายมาเรียกเราจริง เรียกแล้วเราก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไร แล้วมือ
นี่ก็เป็นเช้าวันที่ 2นะครับที่
คือว่าตอนนั้นน่ะที่หนู เงยมานั่งก่อนนะ
เออ
หนูลุกขึ้นมาเลยอ่ะลุกเดินไปเลยอ่ะอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ
Big Leaf Campsite แก่งกระจาน
โหตาย
ไม่
ก็เป็นบรรยากาศตอน
กูตายก่อนละมั้ง
ถ้าใครไม่เจอใครไม่รู้หรอกพอดีมาฟัง <laughs> ไอ้แต่เล่าให้ฟังว่า
เช้านะครับจริงๆเราตื่นมาตั้งแต่ ตี 5เนาะ
เห็นตัวเองนอนเอ้า
เดินไปเข้าห้องน้ำโอ้อากาศเย็นใช้ได้เลย
มันเหมือนกันเลยเหมือนกับพี่ว่าที่ นี่เล่าให้ติ๊กฟังบ่อยนะเรื่องนี้
เลยต้องแบบ คว้าเสื้อกันหนาวที่รถมาใส่เลย ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆแล้ว ก็อากาศก็ยังเย็นอยู่นะ มีลมมาเป็นระยะระยะ เดี๋ยวเราจะ อาบน้ำแต่งตัวไปนั่งกินกาแฟก่อน
ใส่ชุดอะไร อืม ก็ยังหาอยู่
อรุณสวัสดิ์ ยามเช้า
ไปไหนมาจ๊ะ
โอไฮโอโกไซมัส
เฮ้ยเยอะขี้หมดแล้ว หมดตูด
เดินขี้ทั้งคืน จะพาไปดูห้องน้ำนะครับ นี่ ฝั่ง
มีฝั่งผู้หญิงมีฝั่งผู้ชาย
ผู้หญิงก็อยู่ทางโน้น
แล้ว
ฝั่งผู้ชายอยู่ทางนี้
มีผู้ชายอยู่มีคนอยู่ในห้องน้ำนะดูดูเวลาพาเข้าไป
อันนี้คือฝั่งห้องน้ำชายเนี่ยทางเข้าเขาก็จะให้แบบ
อ่ะ
ใช้รองเท้า
เปลี่ยนรองเท้า
เปลี่ยนรองเท้าของที่เขาเตรียมไว้ให้นะเป็นรองเท้าแตะ
อืม
ก็จะทำให้แบบห้องน้ำสะอาด
มี
ค่อนข้างสะอาดอยู่ตลอด
ไอ้ผ้าเช็ดทงเช็ดเท้าอย่างดีเลยนะไม่เปื้อนไม่สกปรก
แล้วข้างในก็แยกเป็นห้องอาบน้ำห้องส้วม นะ นี่นะเข้ามาในห้องน้ำเขาก็จะมี ที่วางสัมภาระของเรานะครับพวกเสื้อผ้า แยก มี partition กั้น ส่วนเปียกส่วนแห้งแบบนี้มีที่วาง แชมพูสบู่ แล้วก็มีน้ำอุ่นด้วยนะครับเนี่ยห้องน้ำค่อนข้าง กว้างขวาง
ดูดูดู ดูมันออกเลย
อืม
ดิบดิบ
เก็บกลับไปล้างบ้านเลย
กลับไปล้างบ้านเลยก็ได้นี่ตัวอะไรคะเนี่ย
คิดว่า นี่เราสั่งข้าวต้มมาแล้วที่นี่มีสั่งข้าวต้มได้ด้วยนะ
ถ้วยละ60 บาทข้าวต้มหมู
นอก จากสั่งหมูกระทะแล้วยังสั่งข้าวต้มได้ด้วย
อ่ะเปิดฝา
วันนี้เราก็ครบ
อ่ะ
สมาชิกบนโต๊ะละทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นวันที่
เดี๋ยวเราต้มน้ำ
2ของการมาแคมปิ้งของเราที่นี่นะครับ Big Leaf Campsite แก่งกระจาน
อ่า
สบายสบายวันสบายสบาย
ก็ ใช่ว่าอากาศดีมากเมื่อวานี่มาเราจะแบบร้อนๆหน่อยนะพี่เนาะ
น หมูเต็มเต็มบอกเลย
ร้อนวันนี้แบบสบายสบายแล้วอากาศ
ร้อนเพราะว่าเรากางเต็นท์ไม่เสร็จสักที
ลมแรง
นะ
ก็ทุลักทุเลกันนิดนึงเพราะว่า
คือเลย ก็คือเลยเหมือนเดิม
ของซิงๆทั้งนั้นเลย
นี่เขาก็แพ็คมาให้อย่างนี้นะโอเคอยู่นะเนี่ย
ใช่ ข้าวต้มหมูน่าทานอยู่นะ
อืม อันนี้เขาให้น้ำส้มสายชูไหม
เปิดฝาไปเลย
เมื่อคืนก็มีการเล่านิทานเอาขนลุกกันไปตามๆกันนะครับ
ก็เราคุยกันสัพเพเหระมาจบที่เรื่องผีเฉย
แล้วได้บรรยากาศด้วยโอ้โหแบบ
มีหลายๆคนบนโต๊ะที่แบบเงียบ ด้วยความกลัว แต่ก็ได้บรรยากาศดี
ปกติไม่ใส่ก็ใส่มั่ง
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อยใช้ได้เลย ยามเช้า
ข้าวต้มยามเช้า
นี่น้ำต้มในถ้วย
น้ำส้มไหนอ๋อเหรอ
ของทุกที่
มันเค็มอยู่แล้วไง
ลองท้องด้วยข้าวต้มกันไปแล้วอร่อยอร่อย ตอนนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ เบคอน
น้
แห้ง
พริกแห้ง
ำมันเนี่ยเหรอ น้ำมัน
อ่ามันไข่และอากาศเย็น
เหมือนเดิมครับ เครื่องปรุงของเราก็คือ อะไร นะ
Easy Cooking Sauce by เชฟไก่
Easy Cooking Sauce by Chef ไก่เหมือนเดิม นะครับบรรยากาศเต็นท์ ไฟชีตเราก็จะแบบกลางแปลกๆนิดนึงนะเสามีแค่นี้
กี่ตัวเหรอ
เนี่ยข้างล่างมันคือ เป็นที่กางเต็นท์ได้อีกนะเดิน
เดี๋ยวเรารอบหน้าเราต้องซื้อกระป๋อง
เลาะลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะแบบใกล้ชิดกับริมน้ำมากๆอย่างเช่น
ติดแล้วเนาะใส่ ไม่ต้องจะได้ไม่หก
แก๊งนู้นเนาะแคมป์นู้น เขาก็จะแบบ น่าจะรู้ทำเลอะทำเลเขาดีมากเลยเขากางตรงนู้นแล้ว
กระทะมันน่าจะไม่พอ
เมื่อคืนเขาก็
เอ้ยไม่พอผัด
เล่นน้ำกันดูสนุกสนานมากทริปหน้านะอัปเกรดอุปกรณ์
จ้ะน้ำมันเนาะ
อันนี้เชฟแต่ก็ลงมือผัดสปาเกตตี้
เครื่องปรุงเราก็จะมีแค่นี้นะคะน้ำมันกระเทียม
เอาพริกแห้งผัดไปด้วย
พริกแห้งใครอยากใส่ก็เราก็ตัดใส่ไป เดี๋ยวนะคะ แล้วก็มีพริกป่นแล้วก็มีซอสนะคะ มีเส้น มีวัตถุดิบที่เราอยากจะใส่อะค่ะ เราจะฉีกอันนี้ใส่พริกแห้งใส่สัก2 เม็ดนะคะ แล้วก็คั่วไปกับกระเทียม มันจะได้กรอบๆหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นค่ะ ใส่เส้นที่เราเตรียมมานะ เราต้มมา ระดับหนึ่งแล้ว
เราต้มหรือไข่ต้ม
พี่ติ๊กต้มมาก
พี่ติ๊กบอกว่าต้มมาแบบว่าพอดีพอดีแบบเป็นโคโยเต้
ไม่โคโยตี้
เอาไม่มีใครแก้เลยดันเต้เอาดันเต้
ทำให้เส้นมันได้นิดนึงนะคะ
ก็กรุบกรุบข้างในนิดนึง
ได้ที่แล้ว เราก็ใส่ซอสเชฟไก่ค่ะ Easy Cooking Sauce โอ้โห เปิดไม่ได้เลย
ถือ
โอเค
บอกทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะ
นี่จ้า นี่ค่ะ หน้ายิ้มยิ้มหล่อๆตรงนี้เลย
ยิ้ม
ด้วยความเข้มข้นของเขานะคะ ค่อยๆเติมนะคะ ก็อันนี้เป็น1ช้อนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปเนาะ เส้นสปาเกตตี้ที่เราเลือกมาใช้ก็แล้วแต่เราจะชอบนะคะ ใครชอบแบบไหนก็เอา ลืมใส่เบคอน <laughs> ใส่ทีหลังได้ <laughs>
แต่อันนี้มันสุกอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เบคอนหรอก
ใช่ ใช่มันเป็น
มันเป็นอะไรอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย <laughs> มันเหมือนแฮมเหมือนซาลามี่เหมือน
เออมันเป็นแฮมอ่ะ
มันจะมีชื่อเรียกอะนะ
อืมหอมมากเลย
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่
ยอดอ่อนทานตะวันค่ะ เราก็จะเป็นครัวแล้วแต่ฉันนิดนึงเนาะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ อืม
อร่อย
เพราะว่าเจ๊งมาเยอะแล้วเป็นชายตัวเองทำไว้ดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ Big Leaf ค่ะ แล้วเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกัน ตรงนี้จะเป็นวิวภูเขาค่ะ จะไม่ค่อยมีต้นไม้ จะบอกว่าถ้าใครมาเลือกวิวตรงนี้นะ กลางคืนดาวสวยมากๆสามารถมานั่งแบบ
เออ ถ่ายดาวได้
ปูเสื่อนอนดูดาวได้เลยอ่ะ
อันนี้เรากลับกรุงเทพกันแล้วบ๊ายบาย
วันนี้เรากลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ
ไปละไปละ
ไปแล้วบ๊ายบาย ทำไมอ่ะทำไมต้องรีบขนาด
ต้นไม้เยอะ
คนมันก็มีไอเดียนะแบบมาทำเป็น
ดีนะมีสัญญาณ